สวนสาธารณะค่ะ ติดถนนเลย นะคะต้นไม้
ราง
ร่มรื่นดีค่ะ เสียงนกเยอะจัง เราไปดูนกกัน ต้นไม้ต้นใหญ่ๆเลยอ่ะ สิ นกเยอะไว้ เราขึ้นไปดีกว่าค่ะ บรรยากาศ ตอนเช้าๆนี่ประมาณ9 โมง10 โมงค่ะ ประมาณ10 โมงเช้า อากาศก็ <laughs> หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะ อากาศเริ่มดีแล้ว จะติดกับทะเลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดู นะคะ นี่คือบรรยากาศสวนสาธารณะนะคะ ในเดนมาร์กนะคะ ในประเทศเดนมาร์กก็คือ ตรงนี้เขาจะชอบมาเดินเล่นกันนะคะ วิวทะเล สวยไหม อันนี้จะมี ลานนี้เขาจะชอบมาจัด ดนตรีกันนะคะ ชอบมาจัดเสียงเพลงกันนะ สกุลฮูสันนะลานนั้นที่เต่าทำนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงซัมเมอร์เขาก็จะมาจัด วงดนตรีกันตรงนี้ค่ะ ตรงนั้นตรงนี้แหละค่ะ แล้วก็ทะเลค่ะ สวยไหม หิมะเริ่มละลายแล้วค่ะเพื่อนๆดีใจจัง ฝนเริ่มตกปรอยๆมาหิมะก็เริ่มละลายค่ะ นี่ตรงนี้สวย สวนสาธารณะ ก็เป็นทะเลเดนมาร์ก เห็นไหมคะ ตรงตึกนี้สวย โอเค ไป กลับบ้านกันค่ะ ไปทำงานกัน พอแล้ว ตื่นเช้าเช้า เช้าที่ประเทศเดนมาร์ก ดูน้ำทะเล ดูทะเล คนก็จะชอบมาเดินตรงนี้กันนะคะ ช่วงซัมเมอร์ยิ่งสวยค่ะนะคะ ตรงนี้ จะร่มรื่นมาก